บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟาติมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในรายวิชาที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือรายวิชาอัลกุรอานนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะก็จะสอนเกี่ยวกับการอ่านนะคะ พยัญชนะภาษาอาหรับทั้ง 30 ตัว ก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนกันนะคะ ก็ให้เรานะคะอ่านดุอาก่อนเรียนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน จากนั้นนะคะให้เราเริ่มอ่านนะคะซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการเรียนของเรานะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิม วะลัดฎอลลีน อามีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะคะ เรามาเริ่มอ่านกัน มาเริ่มกันที่พยัญชนะแรกนะคะ พยัญชนะแรกนะคะ อ่านว่า อาลีฟ อาลีฟ พยัญชนะที่สองนะคะ ก็คือ บะ บะ พยัญชนะที่สามนะคะ ก็คือ ตะ ตะ ให้เราจำรูปแบบเอาไว้นะคะ ว่าเขียนยังไง พยัญชนะที่สี่ค่ะ ซะ ซะ ให้เราเอาลิ้นของเรานะคะ ปลายลิ้นของเราไปแตะที่ฟันนิดนึงนะคะ ซะ โอเคค่ะ พยัญชนะที่ห้า จีม จีม ต่อไปนะคะ ฮะ ฮะ ให้เสียงออกมาจากในลำคอนะคะ ฮะ ต่อไปค่ะ คอ คอ ต่อไปค่ะ ดาล ดาล ต่อไปค่ะ ซาล ซาล คล้ายๆกับตัวซะนะคะ ให้เอาลิ้นของเราไปแตะที่ปลายฟันนิดนึงนะคะ ซาล พยัญชนะต่อไปนะคะ รอ รอ พยัญชนะต่อไปค่ะ ไซ ไซ ให้กัดฟันนะคะ ไซ พยัญชนะต่อไปค่ะ ซีน ซีน พยัญชนะต่อไปนะคะ ชีน ชีน พยัญชนะต่อไปนะคะ ตัวซอด ซอด ซอด พยัญชนะต่อไปนะคะ ดอด ตัวดอด ดอด พยัญชนะต่อไปนะคะ ตอ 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 พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่าซอ ซอ ซอ พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่าไอน์ ไอน์ ไอน์ พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่ากอยน์ กอยน์ กอยน์ พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่าฟ้า ฟ้า ฟ้า พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่ากอฟ กอฟ พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่ากาฟ กาฟ สังเกตการออกเสียงนะคะ ก่อนหน้านี้ตัวกอฟนะคะ จะอ่านว่ากอฟ แต่ถ้าเป็นตัวกาฟนะคะ จะอ่านว่ากาฟ เสียงจะเบากว่านะคะ โอเคค่ะ พยัญชนะต่อไป ลาม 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 พยัญชนะต่อไปนะคะ มีม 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 ให้เราปิดปากนะคะ พยัญชนะต่อไปค่ะ นูน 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 พยัญชนะต่อไปนะคะ ฮะ ฮะ พยัญชนะนี้นะคะ ให้เราออกเสียงจากในลำคอนะคะ ให้เป็นเสียงหนา ฮะ ฮะ ต่อไปนะคะ วาว วาว พยัญชนะต่อไปนะคะ ลามอาลิฟ ลามอาลิฟ จะมีตัวลามกับตัวอาลิฟนะคะ จึงอ่านว่าลามอาลิฟ พยัญชนะต่อไปนะคะ ฮัมซะห์ ฮัมซะห์ พยัญชนะต่อไปนะคะ อ่านว่า ยะ ยะ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านพยัญชนะภาษาอาหรับนะคะ ให้นักเรียนนะคะหมั่นฝึกฝนนะคะ อ่านให้ประจำนะคะ อ่านให้บ่อยๆ เราจะได้มีความคล่องนะคะในการอ่าน เวลาอ่านอัลกุรอานนะคะ เราจะได้อ่านถูกต้องนะคะ ซึ่งผลบุญจากการอ่านนะคะ 1 พยัญชนะก็จะได้ 10 ผลบุญนะคะ ดังนั้นวันนี้เราอ่านไปแล้ว 30 พยัญชนะนะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้กี่ผลบุญแล้วคะ เอาไปคูณกันนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 300 ผลบุญแล้วนะคะ วันนี้โอ้โห เราได้ทั้งหมด 300 ผลบุญแล้วนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เราฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เราจะได้ผลบุญแล้วก็อ่านถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้าเรียนแล้วก็มาอยู่ในคาบเรียนอัลกุรอานในวันนี้นะคะ ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์